หนึ่งสิ่งที่คุณต้องทำถ้าคุณอยากเป็นเจ้าของแบรนด์ที่ขายดี ก็ขอบคุณคอมเมนต์จากช่องคุณนกไทย Official มากๆเลยนะคะ ที่ให้ครูนอร่าเข้าไปดูช่องให้ สิ่งเดียวที่คุณจะต้องทำนะคะ ในฐานะเจ้าของแบรนด์ คือการโฟกัสที่ตัวคุณเลยค่ะ ไม่ใช่โฟกัสที่สินค้า แล้วการโฟกัสที่ตัวคุณทำไง นั่นก็คือคุณต้องเอาหน้าคุณออกกล้อง คุณต้องทำให้ลูกค้าของคุณฐานแฟนของคุณ จดจำได้ว่าคุณคือใครหน้าตาแบบนี้ชื่ออะไร และไว้ใจได้ในเรื่องใด เอาแบบเรื่องหลักๆก่อนนะคะ อย่าเพิ่งแบบครอบจักรวาลนะ เอาแบบเฉพาะเรื่องยกตัวอย่างอย่างช่องคุณนกไทย Official ก็น่าจะเป็นความถนัดเกี่ยวกับด้านสมุนไพร ดังนั้นคุณต้องปล่อยคอนเทนต์นะคะทำคลิปให้ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรต่างๆ ออกมาในช่องของคุณ เพื่อดึงดูดให้คนที่เขาสนใจเรื่องสมุนไพรเนี่ยมาติดตามช่องคุณ และมีแนวโน้มที่เขาจะซื้อสินค้าของคุณได้ ซึ่งครูนอร่าอยากให้ทุกคนนะคะมีความมั่นใจในการออกกล้องนะคะจำได้ไหมครูนอร่าเคยบอกว่า ทุกคนจะมีลูกค้าของตัวเองทุกคนและไม่มีใครแย่งใครนะคะ และจะบอกในคลิปนี้เพิ่มเติมว่าทุกคนล้วนมีเสน่ห์ของตัวเองค่ะ เสน่ห์พวกนี้มันออกมาจากน้ำเสียง สีหน้าท่าทาง แววตา รอยยิ้ม คำพูด แนวคิด มันออกมาแบบเต็มๆทุกอย่างในคลิปที่คุณถ่ายทอดลงไป และความเป็นธรรมชาติแบบนี้ที่มันออกมาในคลิปของคุณเนี่ยแหละค่ะ ที่จะดึงดูดให้คนให้เขามีความชอบ มีความอะไรที่คล้ายๆกันกับคุณ มาติดตามคุณมาสนับสนุนคุณ ทีนี้นอกเหนือจากคอนเทนต์ value ที่เราลงไปแล้วนะคะ เราสามารถมีคลิปขายได้นะประมาณสัก 20% ในคลิปในช่องของเราทำคลิประบุการแก้ปัญหาเป็นเรื่องๆไปในคลิปคลิปหนึ่งนะคะ ยกตัวอย่างยาสีฟันอะเรื่องลดกลิ่นปาก คุณโฟกัสไปเลยเรื่องลดกลิ่นปากในคลิปนี้ ถึงแม้ว่ายาสีฟันคุณจะสามารถมีประโยชน์ได้หลายอย่างมาก เช่นบำรุงเหงือกนะคะ ลดกลิ่นปาก ลดคราบหินปูน ลดการสะสมตุ๊ดๆๆอะไรหลายๆอย่าง ถึงแม้ว่ายาสีฟันของคุณจะสามารถครอบคลุมได้แบบทุกปัญหา แต่คุณต้องเลือกมาแค่ปัญหาเดียวที่จะแก้ให้กับเขาก่อนในคลิปคลิปหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่นเดี๋ยววันนี้เราจะมาพิสูจน์กันว่าถ้าเรากินส้มตำปูปลาร้าแล้ว แปรงฟันด้วยยาสีฟันตัวนี้กลิ่นปูปลาร้าจะหายไปไหม หรือไม่ก็คลิปนี้เราจะมาทดสอบ กันว่ากลิ่นสตอเนี่ยจะเอาอยู่ไหม แล้วคุณก็ถ่ายตอนคุณกิน กินเสร็จแล้วคุณก็ถ่ายตอนที่คุณไปแปรงสีฟัน ไปใช้ยาสีฟัน เสร็จแล้วคุณก็ถ่ายไปให้แบบคนข้างๆได้กลิ่นปากว่าเขายังได้กลิ่นของอาหารอยู่หรือเปล่า คร่าวๆประมาณนี้นะคะ ส่วนถ้าใครอยากจะมาเรียนรู้วิธีการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ที่จะทำให้คุณขายอะไรก็ขายได้ขายดี ครูนอร่ามีเปิดสอนแบบซูเปอร์ VIP สมัครเรียนได้นะคะ